ถ้าเราต้องการที่จะปั้นหลังคาบ้าน 3 มิติแบบทรงจั่วทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับผมพี่โนจากเพจสาระโนโอเคนะครับในวันนี้เดี๋ยวพี่โนจะมาบอกเทคนิคง่ายๆในการที่เราจะทำทรงจั่วแบบ 3 มิติกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับพอเราเปิดโปรแกรม Blender ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้สี่เหลี่ยมลูกบาศก์มหัศจรรย์ตัวนี้มาทุกครั้งเลยนะครับผมก่อนที่เราจะแก้ไขนะครับเช่นเคยไปด้านบนเนี่ยนะเปลี่ยน Object Mode เป็น Edit Mode ก่อนนะครับทีนี้ เราจะสร้างทรงจั่วขึ้นมาจากสี่เหลี่ยมตรงนี้ยังไงนะทำเป็นหลังคาบ้านนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผมอันดับแรกเนี่ย ให้เราเนี่ยสร้างทำให้มันเกิดเส้นตรงนี้ก่อนนะวิธีการทำเส้นตรงนี้นะครับ โดยให้มันอยู่กึ่งกลางเป๊ะนะครับให้มาตรงคำสั่งนี้ครับผมตรงนี้ ที่เขียนว่า loop cut คำสั่ง loop cut นะเลือกคำสั่ง loop cut ก่อน จากนั้นเอาเมาส์มาไว้ด้านบนกล่องสี่เหลี่ยมนี้ ให้มันขึ้น เส้นสีเหลืองไปในแนวนี้นะเราชี้ตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นเห็นไหมซึ่งเราต้องการแบ่งตรงนี้เราก็เอามาชี้ตรงนี้ ชี้เฉยไม่ต้องคลิกพอชี้เสร็จปุ๊บ พอได้ตำแหน่งแล้วค่อยคลิกคลิกปุ๊บเห็นไหมมันจะได้เส้นตัดตรงนี้นะครับพอเราได้เส้นตัดมาปุ๊บนะครับผมก็ให้เรามาด้านบนตรงนี้นะครับผมกด select box ตรงนี้ก่อนนะแล้วคลิกพื้นที่ว่างๆเพื่อให้มันยกเลิกการเลือกเมื่อกี้ก่อน ต่อมานะครับเราจะต้องทำการเลือกเฉพาะเส้นด้านบนตัวนี้นะครับ ก็ให้มาเปลี่ยนโหมดตรงนี้ก่อน เปลี่ยนเป็นแบบการเลือกแบบเส้นนะจากเดิมมันเป็นจุดอยู่ แล้วก็ให้มาคลิกตรงเส้นตรงนี้พอคลิกปุ๊บ มันจะเป็นเส้นสีขาวๆขึ้นมานะครับจากนั้นเราจะทำการดึงเส้นสีขาวๆขึ้นไปเพื่อให้เป็นจั่ววิธีการดึงนะครับผม ก็ให้เราทำการกด G ที่คีย์บอร์ด G นะแล้วเมาส์มันจะเปลี่ยนเป็นรูปทรงนี้แล้วน้องลองดึง วิธีการดึงนะครับไม่ต้องคลิกเมาส์ทีนี้ ดึงแล้วมันเบี้ยวทำยังไงจะให้มันดึงตรงๆนะครับผมซึ่งการดึงขึ้นบนเนี่ยมันจะไปตามแกน Z ฉะนั้นให้กดตัว Z ที่คีย์บอร์ดค้างไว้จนขึ้นเส้นสีฟ้าเงี้ย แล้วก็ดึงเห็นไหม มันก็จะได้ทรงจั่วแบบตรงเป๊ะแล้วก็คลิกพื้นที่ว่างเห็นไหมครับเนี่ยได้ทรงจั่วแล้วนะครับผมง่ายๆเลยเห็นไหมเป็นยังไงบ้างครับผมกับเทคนิคง่ายๆในการสร้างจั่วแบบ3มิติด้วยโปรแกรม Blender ถ้าหากว่าน้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปแบบนี้อีกนะครับผมก็อย่าลืม แชร์และแบ่งปันคลิปนี้ออกไปนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ